สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาออกกาลังกายยกกระชับกล้ามเนื้อต้นแขนหน้าท้องกันแบบง่ายครับโดยเฉพาะหน้าท้องขงลัมตัวและจะออกกำลังกาย50ครั้งพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ ท่าการออกกำลังกายท่านี้มีประโยชน์มากครับกับผู้ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายผู้สูงอายุและผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเป็นท่าการสวิงไปด้านข้างซึ่งจะมีประโยชน์ในการช่วยลดบริเวณต้นแขนและไขมันข้างลำตัวโดยเฉพาะสู้ๆนะครับตอนนี้ครึ่งทางแล้ว ยอดเยี่ยมครับเมื่อคุณออกกำลังกายอย่างต่อเน,นื่องจะรู้สึกถึงกระชับมากยิ่งขึ้นเอาละข่าวต่อไปมาออกกำลังกายท่าต่อไปกันครับ